คลิปนี้นะครับเราจะไปออกกำลังกายในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ ชื่อท่าก็ Seated Dumbbell Convention นะครับ Curl นะครับท่าบริหารในกลุ่มมัดกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าแขนนะครับกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อมัดหลักนะครับกล้ามเนื้อมัดรองลงมาก็จะเป็นส่วนของหลังแขนนะครับกล้ามเนื้อที่ support กล้ามเนื้อมัดต่อไปก็จะเป็นส่วนของ forearm นะครับตอนนี้น้ำหนักในการเล่นนะครับให้เลือกน้ำหนักประมาณ 1 หรือ 2 กิโลเริ่มต้นในเซตแรกสำหรับมือใหม่นะครับตอนนี้เรามาลองมาดูในตำแหน่งในท่านั่งที่ถูกต้องนะครับนั่งนะครับให้ตำแหน่ง position ในการนั่งเนี่ยลำตัวตรงนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเอาศอกนะครับวางที่ ด้านในของหัวเข่านะครับลำตัวเอียงเล็กน้อยนะครับหลังแอ่นและยื่นหน้าอกขึ้นหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆให้งอแขนหรือ forearm แขนท่อนล่างขึ้นมาระดับหัวไหล่นะครับแล้วปล่อยลงช้าๆให้เกิดแรงต้านที่หน้าแขน หลังแขนให้ได้มากที่สุดนะครับจุดที่ออกแรงของเราก็จะเป็นส่วนของหน้าแขนนะครับคือ biceps นะครับ กล้ามเนื้อมัดรองลงมาก็คือจะเป็นส่วนของ triceps นะครับอันที่3ก็จะเป็นส่วนของ forearm ด้านล่างนะครับในการออกแรงไม่ต้องงอข้อมือเข้ามาหาลำตัวนะครับมุมขนาดไหนที่รู้สึกว่าตึงหน้าแขนใช้มุมประมาณนั้นเลยนะครับหายใจเข้าลึกๆตอนผ่อนนะครับหายใจออกจุดที่ support นะครับ1อย่าเหวี่ยงตัวนะครับมันจะไม่ support หลัง 2ไม่จำเป็นต้องงอแขนหรือว่าข้อมือขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับโอเคให้เกร็งแขนไว้หรือว่าข้อมือไว้นะครับ แล้วผ่อนกลับมาช้า พยายามออกแรงจากกล้ามเนื้อมัดหน้าแขนให้ได้มากที่สุดนะครับยิ่งเราทำช้ากล้ามเนื้อหน้าแขนเนี่ยจะออกแรงได้เยอะขึ้นนะครับแล้วผ่อนลงมาช้าให้เกิดแรงต้านได้มากที่สุดนะครับออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้าในเริ่มต้นนะครับไม่ต้องใช้น้ำหนักมาก 1-2 กิโลกำลัง work สุดนะครับถ้าเราต้องการบริหารหน้าแขนให้ใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่ากระชับมากขึ้นเนี่ยให้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเล็กน้อยนะครับออกแรงหายใจออกผ่อนแรงหายใจเข้าให้เกิดแรงต้านนะครับออกแรงไม้นะครับแล้วผ่อนกลับมาใหม่ ท่านี้จะบริหารหน้าแขนได้เยอะขึ้นนะครับ up slow down หายใจออก หายใจเข้า ขึ้นมา แล้วลงกลับ ดีครับแอนหลังไว้ ลงมาใหม่ ดี ไปใหม่ up ลงเยี่ยม